รีวิว TP-Link Deco X 50 5G เชื่อมต่อได้ทั้งเครือข่าย 5G และสัญญาณ Wi-Fi 6 ครอบคลุมพื้นที่ใช้งานสูงถึง 230 ตารางเมตร โดยอภิศักดิ์ อาจนันท์ TP-Link ประเทศไทย เปิดตัวอุปกรณ์ใหม่ล่าสุด TP-Link Deco X 50-5G 5G AX 3000 Home Mesh Wi-Fi 6 Gateway ชูจุดเด่นให้คุณชีวิตเร็ว ติดสปีดอยู่มุมไหนพื้นที่ไหนก็ไม่พลาด การเชื่อมต่อเป็นอุปกรณ์ที่ปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ 2 แบบทั้งคลื่น Wi-Fi 6 และรองรับการเชื่อมต่อเครือข่าย 5G เมื่อเชื่อมต่อทำความเร็วรวมกันสูงสุด 3.4 Gbps นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยี Ultra Low Latency มีความหน่วงของสัญญาณเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น ทั้งยังให้คุณมั่นใจในการใช้งานด้วยฟีเจอร์ TP-Link Home Shield ปกป้องเครือข่ายครอบคลุม มีระบบป้องกันอุปกรณ์ IoT แบบเรียลไทม์อีกด้วย จุดเด่นน่าสนใจ Special Features ไฮไลท์น่าสนใจตามที่เกริ่นข้างต้นรองรับเครือข่ายอินเทอร์เน็ต 5G มีฟีเจอร์ Plug and Play เพียงแค่เสียบซิมการ์ดใน Deco ก็เพลิดเพลินกับ 5G ได้ทันทีเพราะการติดตั้งอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์หรือเคเบิลมีค่าใช้จ่ายที่สูง และมีข้อจำกัด ในด้านพื้นที่เช่น สวนสาธารณะ บ้านพักตากอากาศ พื้นที่จัดแสดงโชว์สินค้ากลางแจ้ง ฟาร์มหรือโกดังสินค้าในย่านชานเมืองพื้นที่เหล่านี้ เป็นพื้นที่โล่งแจ้งหรือเป็นจุดอับสัญญาณ จึงกลายเป็นเรื่องน่าปวดหัวสำหรับการใช้งานรวม ถึงระยะเวลาการใช้งานทั้งแบบระยะสั้นกับชั่วคราวดังนั้น TP-Link จึงได้นำอุปกรณ์ TP-Link Deco X 50-5G มาเพื่อคุณ โดยเฉพาะ TP-Link Deco X 50-5G ใช้งาน Wi-Fi 6 ได้ทำความเร็วรวมกันสูงสุด 3.0 Gbps ครอบคลุมพื้นที่การใช้งานสูงสุด 230 ตารางเมตร และเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้พร้อมกันสูงสุด 150 อุปกรณ์ เครือข่าย TP-Link Mesh เมื่อเชื่อมต่ออุปกรณ์ Deco หลายตัวทุกตัว สามารถจะทำงานร่วมกันเพื่อสร้างเครือข่าย Wi-Fi ที่ครอบคลุมมากขึ้น ในชื่อเดียวการเชื่อมต่อจึงต่อเนื่อง ไม่สะดุดแม้คุณจะเดินไปทั่วบ้าน หรืออยู่ในจุดใดการเชื่อมต่อก็ยังคงอยู่ให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์การใช้งาน Wi-Fi ได้อย่างไร้รอยต่ออย่างแท้จริง นอกจากนี้สามารถจัดการเครือข่าย Wi-Fi ของคุณจากที่ใดก็ได้ ผ่านแอปพลิเคชัน Deco เพื่อดูอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อจัดการอุปกรณ์ และตั้งค่า Network ได้อย่างง่ายดาย TP-Link Deco X 50-5G รองรับระบบสั่งการด้วยเสียง Amazon Alexa หรือ Google Assistant บนอุปกรณ์ของคุณเพื่อควบคุม Deco X 50-5G ด้วยเสียงของคุณ TP-Link Deco X 50-5G เหมาะสำหรับใช้งานทุกรูปแบบแม้จะเล่นโซเชียลทั่วไป เพราะถ้าคุณแค่ดูรีลหรือTikTok แล้ววิดีโอกระตุกคงเสียอัณฑะรวมถึงหนังสตรีมมิ่งต่างๆ จ่ายแพงเพื่อดู 4K แต่อินเทอร์เน็ตไม่พร้อมมันคงหัวจะปวด รวมถึงการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์สมาร์ทโฮมในปัจจุบันทว่าอุปกรณ์ดังกล่าว สามารถอบโจทย์ได้หรือควบคุมกับตรวจสอบการใช้งานต่างๆ จากแต่ละ user เชื่อมต่อได้ผ่านแอปพลิเคชัน TP-Link Deco ผู้ช่วยควบคุมบริหารจัดการ รูปลักษณ์ภายนอก look ดีไซน์ TP-Link Deco X 50-5G มีลักษณะทรงกระบอกเหมือนกับรุ่นอื่นๆ ดีไซน์ สีขาว แต่ก็ไม่ขาวซะทีเดียวออกขาวผิวสัมผัสด้านหน้าเรียบ ไม่มีลวดลายใด ๆ ด้านล่างตัวเครื่องจะมีช่องเสียบสายชาร์จแบตเตอรี่ และช่องใส่ซิมการ์ดแบบนาโนซิมนอกจากนี้มีเครื่องหมาย สัญลักษณ์ มาตรฐานกำกับไว้ว่าผ่านการรับรองผ่านการตรวจสอบจากหน่วยงานต่างๆ ด้านหลังมีช่องเสียบสัญญาณอินเทอร์เน็ต 3 ช่องเป็นพอร์ตที่มอบความเร็วระดับ 2 5 Gbps เป็นความเร็วสูง ให้คุณเพลิดเพลินทุกการใช้งานอินเทอร์เน็ตจำนวน 1 พอร์ตอีก 2 พอร์ต เป็นความเร็ว 1 Gbps นอกจากนี้ยังมีพอร์ตเชื่อมต่อสัญญาณภายนอกรับ และส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้เพื่อเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นๆ เพิ่มเติมเรียกได้ว่าเพิ่มความหลากหลายในการใช้งาน จุดที่น่าสังเกตและต้องระมัดระวังบริเวณด้านบนและด้านล่างของตัวเครื่องจะมีช่องว่าง ซึ่งฝุ่นอาจเข้าไปได้จึงต้องหมั่นทำความสะอาด การใช้งานจะต้องตั้งวางบนพื้นผิวเรียบสม่ำเสมอเท่านั้น ไม่สามารถแขวนหรือติดตั้งบนฝ้าเพดาน ได้รองรับการเชื่อมต่อพร้อมกันได้มากกว่า 1 ตัวเพื่อวางในตำแหน่งต่างๆ แต่ละจุดที่ต้องการกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ต เช่นวางที่บ้านชั้น 1 ชั้น 2 และโรงรถ หรือสนามนอกบ้านเป็นต้น อุปกรณ์ภายในกล่องจะมีตัวเครื่อง TP-Link Deco X 50-5G สายแลนแบบแบน อะแดปเตอร์ชาร์จและคู่มือการใช้งาน สเปคเบื้องต้นของ TP-Link Deco X 50-5G Wi-Fi Class Wi-Fi 6 5 GHz Wi-Fi 2402 Mbps 2.4 GHz Wi-Fi 574 Mbps WPA 3 รองรับ TP Link Home Shield รองรับ Parental Controls รองรับ Antivirus รองรับ QoS รองรับ IPTV รองรับ Deco App รองรับ ใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ประเภท Deco รองรับ ฟีเจอร์ที่น่าสนใจ Wireless and Wired Combined Backhaul Off More U MIMO Smart Connect AP Mode IoT Network Smart Home Alexa และ Google Assistant VPN OpenVPN PPTP L2TP IPsec VPN Server and Clients ราคาวางจำหน่าย TP-Link Deco X 50-5G สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ โดยมีราคาวางจำหน่าย 8,990 บาท ที่มา siamphone.com
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ